ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงของรังนกกระแตแต้แวดนะครับ เขาจะย้ายรังนะครับ ติดกันอยู่ด้านล่างแล้วขึ้นมาอยู่ด้านบนอีกที่ติดกันนะครับ แล้วที่แปลกไปกว่านั้นก็คือไข่ จาก3ฟองตอนนี้เหลืออยู่1ฟองนะครับ ไม่รู้หายไปได้ยังไง เราก็มาดูพฤติกรรมของเขานะครับ เมื่อเข้ารังปุ๊บแล้ว มองมาเห็นกล้องจากโทรศัพท์พอดีเลย